ความดกของมะนาวเพาะเม็ดครับ ดู ต้นนี้ก็ เพาะจากเม็ดเลยประมาณ7 ปี ครับ แล้วมันก็เติบโตเรื่อยๆจนกิ่งมันโน้ม ดูความดกของมัน ผมไม่ดู มะนาวแป้นครับ ไม่ใช่กิ่งตอนนะนี่เพาะเม็ด แข็งแรงมาก ลูกดกมาก ออกไม่หยุดเลย นี่เก็บกินไม่ไหวครับ ลูกใหญ่ก็มีเล็กก็มี
ตอนนี้ทำงานเอาไว้มะนาวลูกละบาทละบาท
นี่ แม่บอกว่า
ตอนนี้มะนาวเยอะ
ขายลูกละบาทครับนี่ ไม่แพง
เก็บไว้ใหญ่สัก10 ลูก
โอ้โหนี่ เยอะครับ เป็นร้อยอ่ะ ต้นเดียว นับไม่ไหวครับ นี่ทั้งนั้นครับ นี่รอเก็บ เป็นพวงเลยครับนี่ มะนาวแป้นครับ ต้นใหญ่มากสูงเป็น 4-5 เมตร 7 ปีครับ มะนาวเพาะเม็ด ติดตามผลงาน กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มันดกจริงๆ